ใช่ไหม
ฮะ บอกกองรถไถ
ดึงออกใช่ไหม
เออดึงออกงี้แหละ ลงเลย แล้วมาเปิดตัวนี้เออพอแล้วพอแล้ว มาเปิดตัวนี้ดึงตัวนี้เห็นไหม นี่นะ ดึงลงมันมีอันนั้นอ่ะดึงลงแรงแรง แรงแรง กระชากดิ กึกเออ นั่นแหละนู่นกองอยู่นู่น นี่ครับมาถึงก็ต้องใช้งานหนักหน่อย
จะกลับบ้านแล้ว
ยัง จะกลับบ้านอะไรก่อน เป่ากรองก่อนจ้าสาว โอเค นั่นแหละ เฮ้ย คือตาหักเถอะวะ คนอีหยังเนี่ย มีลมไหมนะ เป่าจากข้างในออก อ๋อ
ไม่มี
อ๋อก็ปิดลมไง อ่ะเปิดละ นี่เอามาเป่าตรงนี้
อุ้ยมันหักเหรอ
เออมันเป็นงั้นแหละมันก็บีบยากหน่อย
ฮะ
มันบีบยากหน่อย
มันหักเหรอ
เออมันหักมาอยู่ใต้ลมดิตัวเองมายืนทางนี้ลมมันไปทางโน้นฝุ่นเลย <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยครับเจ้ฝน
เขาจับยังไงมันถึงจะหมุนได้
อืม
อยากรู้เรื่องค่าจ้าง
เอา เท่าไหร่ครับค่าแรง เอาค่าแรงจักบาทโอ้ยตาย ตาย
วันละ500
วันละ500โอ้จัดไปครับ
พอยัง
ยัง
ข้างในอ่ะ
ต่อไป ต่อข้างในข้างนอกข้างในข้างนอกให้ฝุ่นมันหายอ่ะ
อันนี้มันจับยากอ่ะ
เหรอ
ถ้ามาตอนนั้นยังไม่ค่อยยาก
งั้นก็เป่าข้างนอก โอ้ <laughs> เอาเป่า
นี่เขาแพ้ฝุ่นแน่เลยเขารู้
แพ้ฝุ่นเหรอ
แพ้เด็ก
เหรอ แพ้ฝุ่นเหรอ เช็ดบาปลูกเขาปะวะ หมวกคือตาหักเหรอ โอเค พอละ อันนี้ให้มานอนบ่อ2 วันแล้วครับ นี่วันที่2เริ่มใช้งานแล้ว <laughs> เริ่มใช้งานหน่อยครับ
นั่งรถเมื่อวานก็ร้อน
ฮะ อะไรนะ
นั่งรถแท็กเมื่อวานก็ร้อน
เออนั่งรถแสกร้อนอ่ะ แอร์ไม่ค่อยเย็นเลยอ่ะ หรือบรรยากาศร้อนก็ไม่รู้
พอข้างในไหมอ่ะ
พอแล้วมั้งหมดแล้ว
หรอ พูดจริง
ฮะ
พูดจริง
เออ แค่นี้แหละ ดูดิ ปกติถ้าฝุ่นเยอะมันเยอะกว่านี้ รถไถก็ไม่ค่อยได้ขับ เดี๋ยว ไปใส่กรองครับ นี่ครับ ตอนเช้าก็ต้องใช้งานหน่อย <laughs> เสือเจ้าอาคารเนาะ จรึบ
เข้ายัง
แค่นั้นแหละ เห็นลูกศรไหม ลูกศรตรงเนี้ยให้มันตรงกันอ่ะ เออ นั่นแหละ แจ๋ว เฮ็ดดี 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 <laughs> เป็นไงพี่น้อง เมียข่อยคือบ่ครับ คืออยู่เด้
มันได้
เอาปิดฝากระโปรงครับ
ของนั้นอ่ะ
ฮะ โอเค ล็อกอยู่ละ เออ กดลงตรงๆ
ไม่ลง
ลงแรงๆเลย เออ อีก
ไม่ลง
อีก <laughs> เอาทำไมไม่ลงอ่ะ
ไม่ลง
ฮะ
ออกมาเร็วๆ
กดแรงๆ กดแรงๆ กด เออ เอาทำไมไม่ลงวะ เอา <laughs> ปิดอันนี้ขึ้นเนี่ย เออ เอาเลย สุดเลย สุดเลย
เอา
สุดเลยครับ
สุดแล้ว
สุด <laughs> มันจะอยู่แบบนี้เหรอ สุดแล้วอยู่แบบนี้เหรอ <laughs> ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ